ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องผู้หญิงกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผู้หญิงกันก่อน เพราะว่า ในยุคปัจจุบันนี้ เราจะเห็นว่าผู้หญิงประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งถามว่าดีไหมดีครับหลายคนก็บอกว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้เนี่ยมีความสามารถเก่งบางคนก็เก่งกว่าผู้ชายด้วยดีไหมครับดีครับ ก็ทั้งผู้ชายทำผู้หญิงทำมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งคู่ก็เลยกลายเป็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไวครับ แต่ปัจจัยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือปัญหาของผู้หญิงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมากมายเลยตอนนี้ก็คือ ผู้หญิงเก่งเนี่ยทำไมเนี่ยส่วนมากแล้วจะไม่มีคู่นั่นคือสิ่งแรกก่อนสิ่งที่สองคือผู้หญิงเก่งแล้วมีครอบครัวแล้วทำไมถึงไม่มีลูกถามว่ามันมีผลทางฮวงจุ้ยไหมทุกอย่างมีผลหมดครับแต่ว่ามันจะมีผลมากผลน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเรา นะครับเอาอย่างแรกเลยประเด็นแรกเลยที่บอกว่าผู้หญิงเก่งทำไมถึงไม่มีคู่ประเด็นนี้มันอยู่ที่ว่า คุณมุ่งมั่นแต่ในการทำธุรกิจอย่างเดียวนะครับคุณไม่สนใจที่จะมีคบค้าสมาคมกับใครหรือใครที่เข้ามาคุยกับคุณบางทีคุยกันไม่แบบบางคนแบบไปนอนฝั่งมังกรเนี่ยผู้หญิงไปนอนฝั่งมังกรคือหันหัวซ้ายมือเลยโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาจะมุ่งมั่นในการทำธุรกิจมีความเป็นผู้ชายสูงใครจะมาจีบเขาเนี่ยจะมาพูดคุยแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบ นะครับเขาจะชอบแบบถ้ามาคุยพาเขาทำธุรกิจพาเขาไปมุ่งในการที่จะเดินหน้าในการทำงานสร้างความก้าวหน้าอย่างเงี้ยเขาชอบแต่ถ้าคุณจะจีบหวานๆต้องแบบพาไปกินข้าวไปดินเนอร์กันอ่ะแบบตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาคงบอกไม่มีเวลาไปหรอกนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือการที่ให้เขาไปนอนอยู่หลังบ้านซึ่งมีความตัดสินใจโดดเดี่ยวมีความมั่นคงมีอำนาจมาก เราจะเห็นว่าผู้หญิงที่มีอำนาจในการตัดสินใจสูงเนี่ย ส่วนมากจะอยู่คนเดียว เพราะว่าผมมั่นใจว่าผู้ชาย100 คนเนี่ยก็คงไม่อยากให้ภรรยาแบบควบคุมทุกสิ่งอย่าง นะครับก็คงแบบว่าจะรู้สึกอึดอัดถ้าแบบว่าภรรยาจะแบบเฮ้ยต้องบังคับให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าความเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะให้มังกรเป็นผู้นำ ก็คือผู้ชายเดินหน้าผู้หญิงเดินตามเป็นคนคอย support เหมือนคนคอยดันหลังอ่ะเราจะเห็นความหมายนี้ก็คืออะไรสมมติว่าคนที่มีครอบครัวแล้วจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ถ้าคุณแต่งงานกันเมื่อไหร่คุณจะรู้สึกว่า ผู้ชายเนี่ยจะชอบให้ภรรยาคอยจี้คือถามว่าผู้ชายรู้ไหมรู้ครับรู้ว่าเขาต้องทำอะไรเขามีหน้าที่ต้องทำอะไรแต่เขาไม่ทำเพราะเขาอยากให้ภรรยาคอยจี้ก็คือคอยให้ผู้หญิงคอยดันหลังอยู่ตลอดเวลา ก็คือคอยที่จะ support ต้องบอกเขาเหมือนเขาต้องการให้แบบต้องบอกให้เราทำเขาถึงจะทำนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความหมายของคู่สามีภรรยาแต่ถ้าตำแหน่งของภรรยาเริ่มมีอำนาจมากขึ้นก็คือปกติแล้วเนี่ยผมจะจัดให้ตำแหน่งก็คือถ้านอนมังกรเนี่ยถ้าเรามองดีๆในภาพมองของนอนมังกรเนี่ยผู้ชายก็จะต้องนอนชิดซ้ายอยู่ดีก็คือจะนอนโซนขยับไปถึงโซนหน้าบ้านมากกว่าผู้หญิงก็จะนอนชิดในนั่นคืออำนาจตัวสุดท้ายที่จะให้ผู้หญิงในการประคับประคองครอบครัวก็คือจะคอยบอกตัดสินใจอย่างนี้ถูกไหม คือสามีเขาจะแบบเอ้ยเราจะทำธุรกิจนี้เราจะลงทุนอย่างนี้ดีไหมภรรยาจะให้คำแนะนำแต่ความตัดสินใจจะตกอยู่ที่ผู้ชายแต่ผู้หญิงจะเป็นคนคอยแนะนำนะครับแต่ถ้าผู้หญิงนอนมังกรเลยยังไม่มีสามีนอนมังกรเลยเขาจะมีความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำโดยตรงแล้วถ้านอนหลังบ้านด้วยนะครับถ้านอนหลังบ้านด้วยอันนี้เลิกคุยปิดประตูเลยครับปิดประตูเลยปิดประตูคือเขาจะไม่ฟังใครเลยเขาจะไม่ฟังผู้ชายเลยเขาก็จะแบบมีความเด็ดเดี่ยวเขามีความคิดเป็นของตัวเองสูงถามว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการมีคู่นะครับอย่างนี้จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ไวแต่คุณต้องเลือกนะครับคุณประสบความสำเร็จได้ไวคุณมีหน้าที่การงานที่ดีแต่คุณจะต้องอยู่คนเดียว นะครับหลายคนในสมัยนี้เขาก็มองในมุมมองตรงนี้ว่าไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่คนเดียวได้ฉันดูแลตัวเองได้ใช่ครับปัจจุบันนี้คุณดูแลตัวเองได้แต่คุณลืมมองนึกกลับไปว่าในอนาคตถ้าคุณแก่แล้วเนี่ยคุณเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยใครจะดูแลคุณถูกไหมอย่างตอนนี้คุณยังต้องดูแลพ่อแม่เลยและถึงตอนคุณอายุเยอะแล้วใครจะดูแลคุณล่ะครับนะครับจริงๆแล้วเขาสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างทุกสิ่งอย่างขึ้นมามันมีความสมดุลของตัวเขาเองอยู่แล้วอยู่ที่ความสมดุลนี้มันจะต้องเป็นยังไง มันไม่มากเกินไปแล้วมันก็จะไม่น้อยเกินไปทุกอย่างต้องมีความสมดุลกันเหมือนคำว่าหยินหยางนะครับตาหยินหยางมันจะต้องเท่ากันจะมีบ้างมีพลังความมืดมากกว่าหรือมีพลังความสว่างมากกว่าก็ไม่ได้สว่างมากไปความร้อนเกิดขึ้นก็กลายเป็นจะเกิดความเผาไหม้มากเกินเย็นมากไปพืชผักก็ไม่โตนะครับมันเลยต้องเกิดความสมดุลว่าต้องมีกลางวัน12ชั่วโมงมีกลางคืน12ชั่วโมงใน1วันคือ24ชั่วโมงนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวยังไงคุณต้องมีความเหงาเกิดขึ้นแน่นอนเวลาคุณคิดธุรกิจหรือมีต้องการคนที่ปรึกษาเนี่ยคุณต้องมีคนคอยช่วยคุณคิดนะครับ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ ของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่ โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย by ธนวันต์จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก